ที่เห็น ทำไมปั๊มน้ำแค่แรงครึ่ง มันดันมาถึงนี้ได้ ไม่ยาก ไอเนี่ยมันเป็นแหล่งน้ำที่เราดูมา เราลงมาอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ขึ้นสูงอย่างนี้ แล้วก็ลงมา ตอนที่ผมทำแค่นี้ พอน้ำทั้งหมดใช่ป่ะจากตัวปั๊มเนี่ย ขึ้นมาตรงนี้ถึงจุดสูงสุดตรงนี้เท่าที่จะทำได้ ปั๊มสู้แรงดันแค่นี้แต่พอขาลงมาใช่ไหมลงมาเนี่ยมาถึงจุดนี้ใช่ไหม ขาขึ้นเนี่ยผมใส่ท่อเล็ก ท่อ2 นิ้ว อย่างนี้ แต่ส่วนขาลงเนี่ย2 ครึ่ง พอเราจะขึ้นมาถึงตรงเนี้ยเราไม่ขึ้น คือตรงนี้ไม่ขึ้นเลย เรามาอย่างนี้ ไต่ตีนเขาอย่างนี้มา ไต่ตีนเขาอย่างนี้มา แล้วก็มาขึ้นตามนี้แล้วก็ไต่ตีนเขามาแล้วก็มาหาหมู่บ้าน ตรงตอนขึ้นมาหาหมู่บ้านตัวเนี้ย ขึ้นหาหมู่บ้านตัวเนี้ยผมก็ลด เวลาเราทำขึ้น เวลาเราเอาขึ้นเนี่ยให้ลดท่อ เวลาเอาลงเนี่ยให้ใหญ่ ตอนนี้ก็เท่ากับว่าเนี่ย มันสูงกว่าปลายทางตรงนี้ ใช่ไหม ตัวเนี้ยสูงกว่าปลายทางตรงนี้ ปั๊มทำงานแค่ขึ้นตรงนี้เท่านั้น ที่เหลือพอไหลจากนี้มันก็ไหลไปรับน้ำมันเอง นะครับและแรงก็จะมาเสริมขึ้นให้กับตรงนี้ขึ้นหมู่บ้านนิดเดียว เวลาจะทำศักยภาพพื้นที่ก็ดูพื้นที่ก่อน ถ้าอย่าง เจ้านนท์มันทำแบบเนี้ยแต่ท่อ4 นิ้ว ขึ้นท่อ4 นิ้วสูงก็ขึ้นท่อ4 นิ้วก็กินกำลังขึ้น อันนี้ก็เป็นประสบการณ์จริง ถามว่าทำโซล่าต้องคำนวณอะไรบ้างใช่เขาสอนให้คำนวณแรงปั๊ม ทฤษฎีแรงปั๊มแต่ผมจะบอกว่าใช้แรงธรรมชาติก่อน แล้วค่อยเป็นเสริมด้วยแรงปั๊มแรงโน้มถ่วงมันมีอยู่ทุกที่ แต่การลักน้ำเนี่ยที่ดีเนี่ย มันจะต้องเป็นการลักน้ำที่ไม่มีอากาศ พื้นฐานของท่อเนี่ยเป็นอย่างนี้ ถ้ามีอากาศอยู่ทางด้านบนเนี่ยส่วนเนี้ยน้ำก็จะได้แค่นี้ ไม่เกิดได้ ดูดไม่ได้ วิธีการก็คือเราต้องไล่อากาศ ตรงไหนที่เป็นจุดสูงสุดอะ ตรงเนี้ยทำวาล์ว ปูปูปูทิ้งไว้ ก็คือจุดสูงสุดที่ว่าผมเปิดน้ำให้ดู ไปดูใช่ไหมไปไหนดูนั่นแหละคือการไล่อากาศ พอเราไล่อากาศได้ ทั้งหมดลงไปตรงเนี้ย ของเดิมอากาศมันจะคาอยู่อย่างนี้ อากาศมันคาอยู่ไอ้นี่ปั๊มก็พยายามจะดันอากาศไปใช่ไหมแต่หน้าที่ของอากาศคือมันต้องลอยตัวขึ้นใช่ป่ะมันก็สวน กับน้ำที่มันจะดันทำให้กำลังของปั๊มทำงานไม่เต็มที่ ดังนั้นหน้าที่ของเราคือตรงไหนที่เป็นจุดสูงเนี่ย ทำตัวไล่อากาศออกหมด พอไล่อากาศออกหมดปุ๊บน้ำมันก็ จะไม่มีแรงต้านเวลาขึ้นที่ลงที่ต่ำหรือขึ้นที่สูง วิธีก็คือทำสามทางไว้ วาล์ว เปิดปู้ออกไป นั่นน่ะที่คุณเห็นนะปั๊มแรงขึ้น แรงขึ้น3 เฟส แต่ดันมา2 กิโลไกลกัน ผมเคยลงคลิปนี้ไปแล้วพวกไม่เชื่อกันไม่จริงหรอก ก็ไปดูดิก็ลองเดินไปดูเอา สูงไหมน้ำขึ้นสูงไหม นั่นแหละคืออิทธิพลของการรักน้ำ ถ้าเราใช้การรักน้ำอย่างเงี้ยถูกต้องก็เอาตรงเนี้ยไปออกแบบกับแปลงเกษตรเราดิ อย่างแปลงเกษตรเราอย่างนี้พื้นที่ราบอย่างนี้ นี่เป็นบ่อน้ำเหมือนกันที่เราจะดูดใช่ไหม นี่ดูดน้ำขึ้นมาอยู่ตรงนี้ พื้นที่แปลงเกษตรเราสูงตรงนี้ สมมตินะออกมาไกลในประมาณ300 เมตร เอาเรื่องอยู่นะไกล300 เมตรอย่างเงี้ย ที่ผมพาไปดูให้บ้านที่สูง ที่ปั๊มตัวเล็กใช้6 แผง นี่ ก็ดูดเนี่ยดูดจากตัวเนี้ยนะสมมติว่านี่เป็นปั๊ม ตัวปั๊ม ดูดน้ำ พอดูดน้ำปั๊บเนี่ยถ้าคนอื่นทั่วไปเขาจะส่งอย่างนี้เลยใช่ป่ะ ใช่ไหมส่งท่ออย่างนี้เลยใช่ไหมเนี่ยแหละ กำลังปั๊มล้วนๆไม่มีประโยชน์ ถ้าจะทำต้องทำแบบนี้ ขึ้นไปอย่างนี้ก่อน ขึ้นเนี่ยขึ้นแนวตั้งเลยเนี่ยขึ้นเนี่ยขึ้นแนวตั้งเลย ให้สูงกว่าปลายสาย พอเสร็จแล้วก็งอ45ลงมา ขยายท่อ ขาขึ้นเล็กๆก็พอ แค่นี้ขยายท่อไล่ เท่ากับว่าถ้าน้ำมันอยู่ตรงเนี้ย ปลายสายมันจะออกไหม ออกเพราะมันสูงกว่าปลายทาง มันก็ออก ดังนั้นหน้าที่ของปั๊มคือรับภาระแค่ตรงนี้ แค่ไม่กี่เมตรเนี่ย พอมาถึงตรงนี้ปั๊บ แรงโน้มถ่วงลงช่วยล้วนๆเลย นี่คือการออกแบบระบบนี่คือความรู้ที่หนึ่งในการใช้งานแต่ถ้าเกิดไม่ได้คำนวณแบบนี้ ตัวปั๊มตัวนี้มันจะต้องเพิ่มกำลังเพิ่มขึ้นหลายเท่าถ้าคุณไม่ยกอย่างเงี้ยนะ แล้วใส่ไปตรงๆเนี้ยต้องเพิ่มกำลังเป็น2 เท่า 2 เท่าตัว เพื่อที่จะสามารถสู้แรงต้านน้ำทั้งหมดได้ เมื่อเพิ่มกำลังปั๊มปั๊มกินพลังงานมากขึ้นต้องเพิ่มแผงป่ะ เพิ่ม ดังนั้นเพราะผมใช้หลักการนี้ไงแค่6แผงน้ำมันถึงช่วยหมู่บ้านได้ ก็คือหลักการนี้ ก็เนี่ยแหละระบบนี้เลยเหมือนกันเลยคล้ายกันเลยแต่ว่าไอ้ถัง200 ลิตรนั่นคือทำให้ดูแสดงให้เห็น
อาจารย์คะ
ที่
สัดส่วนการขยายท่อมีสัดส่วนไหมคะ
ขึ้นเล็ก
เอาอย่างว่าท่อที่สูงขึ้นมา2
ลงใหญ่
นิ้ว
ก็ขึ้น2 นิ้ว
ขึ้น2 นิ้วแล้วก็ค่อยลง4 นิ้ว
ลง4 นิ้วแล้วก็จะขึ้นแค่2 นิ้ว
แล้วตัวรากก็เล็ก
ตัวแนวนอนเนี่ยนะ
นะคะ
ใหญ่ใหญ่คือดีหรือเท่าเดิม เท่าเดิมได้คือโอเคขาลงให้ใหญ่ขาขึ้นให้เล็ก หรือถ้าเราอยากให้มันดีขึ้น ท่อ2 นิ้วขาขึ้นเอานิ้วครึ่งพอ รีด
เอา
รีดเหลือนิ้วครึ่ง
นี่เลย
แล้วพอลงก็ลงใหญ่ๆเลย2 นิ้วเลยก็ได้อยากใหญ่ขึ้นไปเนี่ยท่อมัน2 นิ้วปากปั๊มมา2 นิ้ว เรารีดเหลือนิ้วครึ่ง ยกตัวขึ้น ในขาแนวดิ่งแล้วพอขาลงปั๊บก็ขยายกลับเป็น2 นิ้ว แล้วแนวนอนไปตลอดก็เป็นท่อขนาดใหญ่ขึ้นที่เป็น2 นิ้วนี่ไง ทำให้ดูทำให้เห็น ไปเองยังมีอะไรซ่อนอีกเยอะพรุ่งนี้มันกว่านี้ คราวนี้เราเห็นแล้วว่าเนี่ยการใช้ตัวนี้เนี่ยการใช้ปั๊มงานใช้ปั๊มตัวเนี้ย ต้องจำไว้เสมอเลยว่ามันดูดได้ไม่เกิน8 เมตร ปั๊มน้ำเนี่ยดูดได้ไม่เกิน8 เมตร หมายถึงคำว่า8 เมตรนี่คือตัวนี้นะ จากตัวปั๊มที่มันดูดลงไปในแอ่งน้ำเนี่ย ในแอ่งน้ำตรงเนี้ย ดูดได้ไม่เกิน8 เมตร ใช่ในแนวดิ่งที่ดูดได้ไม่เกิน8 เมตรดังนั้นหลายๆคนที่เอาปั๊มหอยโข่งเนี่ยไปสูบน้ำและดูดไม่ขึ้นเนี่ยเหตุผลเพราะว่ามันเกิน8 เมตร พอมันเกิน8 เมตรปั๊บยังไงมันก็ดูดไม่ขึ้น ดังนั้นวิธีแก้ทำไงก็ขยับปั๊มไป ใกล้ๆแค่นั้นเองก็จบแล้ว สมมติปั๊มเสานี้เอามาปั๊มเอาอันนี้ปั๊มเสานี้
15 เมตร 15 เมตร
ใช่ไหมปั๊มเสานี้เกินมาแล้วท่อน2 ท่อนแล้วก็ค่อยตั้งก็ได้
8 เมตร 10 เมตร
สองท่อนก็ 4 เมตร
ประมาณ4 เมตร6 เมตรเนี่ยประมาณนั้นโหถ้าไปจนถึง100 เมตรพี่เดินต่อไปถึงสวนเลยดีกว่า <laughs> หรือว่า ถ้ามันไปได้ขนาดนั้นนะ เนี่ยแล้วใช้เทคนิคเนี้ยมันจะมีข้อดีคือปั๊มจะทำงานเบา ครับ
แล้วสูงขึ้นไป ได้สักเท่าไหร่
สูงขึ้นไปก็แค่ให้มันสูงกว่าปลายทางนี้ สูงกว่าปลายทางของปลายท่อแค่นั้นพอถ้าเกิดว่าปลายทางเนี่ยตรงเนี้ย ส่วนแปลงเราเนี่ยส่วนต่างของตรงเนี้ยเนี่ยส่วนต่างเนี้ยสมมุตินะ2 เมตร สูบมาจากเนี้ย2 เมตรแล้วมันขึ้นมาอีกเนี้ย ขึ้นมาอีกตรงนี้อีก2 เมตรรวมแล้วเป็น4 เมตรใช่ไหมท่อตรงนี้ก็ตั้งสูงกว่า4 เมตร แค่นั้นเอง
แล้วในกรณีว่าเป็นพื้นราบ ถ้าเราต่อขึ้น จะดีไหม
ก็ดี พื้นราบก็คือดีมันดีหมดแหละถ้าเป็นพื้นราบจบเลยมันเดียวจบเลย ถ้าเป็นพื้นราบเงี้ยต่อขึ้นมา คือการทำแบบเนี้ยการทำแบบนี้เพิ่มขึ้นเนี่ย คือการเอาแรงโน้มถ่วงของธรรมชาติเอามาช่วย ดังนั้นปั๊มมันก็จะเบากำลังลง อันนี้คือเบสิกที่ใช้ใช่ไหมถ้าอยากให้ได้ดีกว่านี้อีกนะ ถ้าอยากให้ได้ดีกว่านี้อีกก็ติดแอร์แบน ลงมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ติด airwear ตั้ง airwear มีใครไม่รู้จัก airwear มั้ง ยาวเลย โอเค airwear เนี่ยนะคือ ท่อหนึ่งที่ปิดฝา เหมือนกับเนี่ยท่อน้ำส่งใส่สามทางตั้งไว้อย่างเงี้ย อากาศมันจะมาอยู่ข้างบนเนี้ยแล้วเป็นโช้คช่วยกด ทำให้น้ำมีแรงดันสู้ขึ้น เทคนิคง่ายๆก็คือตัดสามทางใส่ อันนี้แบบ basic ก่อนนะ แบบ basic ก่อนตัดสามทางแล้วใส่แบบเนี้ย ที่ตรงเนี้ยข้างหน้าตรงนี้ แค่นั้นนี่คือ basic ก่อน แต่ความจริงแล้ว airwear จริงๆอ่ะ เวลาท่อมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมหลายคนก็จะตัดตรงนี้ให้ขาดใช่ป่ะแล้วก็ใส่สามทางแบบนี้ใช่ไหม ใช่ไหมแล้วก็ตั้งอย่างนี้ใช่ไหม นี่คือ airwear ที่เราเห็นทั่วไปแต่ไก่จะไม่สอนให้ ดูทิศทางมันว่าจะเอาไปทางไหน สมมติว่าปั๊มอยู่ตรงนี้ เราจะส่งน้ำมาทางนี้ใช่ไหมส่งน้ำมาทางนี้ไอ้นี่เป็นท่อ ตัดตรงนี้ปึ้งใส่สามทาง45ครับ แล้วก็ค่อยใส่45อีกตัวหนึ่งตั้งขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ทำเป็น airwear ตั้งขึ้นมา มันดีกว่าเพราะว่าอะไรจะเห็นว่าไอ้เนี่ยพอโดนปั๊บกระแทกไป45ทางน้ำมันไปทิศเดียวมันเสริมกัน
เออไล่กันไป
ใช่มันไล่กันไป แต่ถ้าเป็นทิศแบบนี้เราลบอันนี้ก่อนปึ๊บปึ๊บ ทิศเดินแบบนี้ปึ้ม สิ่งที่มันกระแทกคือไงกระแทกนี้ แรงก็กระจายแบบนี้ส่วนหนึ่งแรงก็กระจายแบบนี้ส่วนหนึ่ง หักล้างกัน แต่ถ้าเป็นแบบนี้ปึ๊บมันไปทางเนี้ย มันเสริมกัน
มันเป็นตัวส่งเป็นตั้งแรงต้านแรง
ได้เป็นทั้งแรงต้านและแรงส่งไปในตัวถ้าเกิดว่าทางนี้ยกสูงขึ้นนะ ยกสูงน้ำมันวิ่งย้อนกลับนะมันก็จะไปช่วยดันหาปั๊มด้วย แต่ถ้าเราทำแบบนี้ไปทางทิศเดียวจบเลยมันจะดันทิศน้ำไปทางทิศเดียวดันออก ไปทางเดียว ดังนั้นก็เอาเทคนิค airwear ตัวเนี้ยมาใส่ไว้ตรงเนี้ย แค่เนี้ย perfect เลย จบเลย คราวนี้ ไปทางปลายท่อเนี่ย คือแก้มันต่ำกว่าตรงเนี้ย แล้วปั๊มก็จะทำงานเบาพอทำงานเบาปั๊บ6แผงก็เป็นไปได้นี่ไง6แผงทำงานนิ่งได้ ก็มีแค่นี้แหละก็แค่ทำให้ปั๊มมันทำงานเบาที่สุด นี่คือประการที่หนึ่ง แล้วเราเห็นไปเห็น submerse กันมาใช่ไหม ที่ว่าเดินที่ เดินไปดูใช่ไหม จำคำพูดผมไว้ว่าทำไม แดดถูกใช่ไหมแล้ว run เท่าไหร่50 เฮิร์ตซ์ ใช่ป่ะ ยังขนาดแดดถูกยัง run 50 เฮิร์ตซ์จำไว้เลยเวลาแดดถูกเนี่ยนะแอมจะหายครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งถ้ามีอยู่8แอมจะหาย4จะหายทันทีเลยหาย 50% ในกรณีแดดถูกวิ่ง8อยู่เงี้ยแดดถูกปุ๊บเหลือ4เหลือ3เลย จะอยู่แค่นั้นดังนั้นที่ผมทำมันนั้นคือ เผื่อแอมเพิ่มไป เผื่อแอมเพิ่มไปคือหมายว่าเผื่อให้แอมมันมีเหลือเยอะ กำลังเยอะกว่าของเดิมถ้าเป็นคนอื่นเขาจะคำนวณกันเป็นวัตต์ แต่ผมจะบอกว่าให้ดูแอม เป็นหลักอันนั้นยังไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายผมรู้ว่าเดี๋ยวมันไกลเกินไปถ้าจะพูดถึงเอาแค่ใกล้ตัวก่อน อยากใช้พลังงานให้คุ้มค่าที่สุดต้องรู้จักดึงพลังงานธรรมชาติมาใช้ แบบนี้ ที่ป่าเด็กแห่งนี้พี่ไก่ทำให้ดูที่นี่ที่นี่ที่นี่ นั่นคือประการที่หนึ่งนะ แล้วประการที่สองคือสังเกตไหมว่า AC กับ DC เนี่ยใช้แผงต่างกัน ใช่ไหมไฟ AC ที่ชุดนั้นโอ้โหต้องใช้แผงประมาณ10แผง ใช่ป่ะ แต่พอเป็น DC ใช้แผงน้อยลงDC มีข้อเสีย ถ้าใช้ปั๊ม DC เนี่ยมีข้อเสีย แต่มันก็มีข้อดีของมันเหมือนกัน ข้อเสียของมันคือปั๊ม DC เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันจะอยู่ได้แค่ประมาณ 2-3 ปี แล้วจะพัง นี่คือข้อเสียของมันนะ2-3 ปีแล้วจะพังแต่ใช้แผงน้อย แต่ถ้าเราใช้ปั๊ม AC เนี่ยอายุการใช้งานมันยาว ถ้าอยากดันสปริงเกอร์แรงดันต้องสูง แต่ถ้าเราปล่อยใส่คลองไส้ไก่ไม่ต้องใช้ submerse
ลองเป็นบ้าง
ความหมายว่าปล่อยใส่คลองไส้ไก่ปล่อยลงบ่ออย่างเงี้ย ให้ใช้ปั๊มเลย
โบสไหมล่ะ
submerse DC อันนี้คือตรรกะเบื้องต้นตอนแรกเป็นเทคนิคที่จับได้ง่ายๆ ปั๊มหอยโข่งเนี่ยจะได้มวลน้ำเยอะแต่แรงดันน้อย ดันไกลไม่ได้ ดังนั้นถ้าเกิดดันกันตรงๆขี้แตกเลย จึงต้องเอาเทคนิคเนี้ยมาเสริม พอเสริมปั๊บดันได้ ดันไกลได้ส่งน้ำไกลได้ นี่ คือตรรกะเป็นแบบเดินไปเนี่ยเราจะเห็นว่าเราชาร์จแบตกันอยู่ ที่ตุ๋มอยู่ด้วยแผงโซล่าหนึ่งแผง ผ่าตัด ใช่ไหม การผ่าตัดแผงโซล่าเนี่ย ถ้าคิดจะชาร์จแบต ค่อยผ่า ทำความเข้าใจใหม่ก่อนว่าการผ่าตัดแผงโซล่าไม่ใช่ว่าทำให้กำลังวัตต์มันเพิ่มขึ้น มันยังเท่าเดิม แต่การชาร์จแบตมันจะเร็วขึ้น ดังนั้นถ้าใครคิดจะผ่าตัดแผงโซล่าก็จงเตือนใจไว้ว่าเราจะใช้ชาร์จแบต ถ้าใช้ชาร์จแบตค่อยผ่า ถ้าไม่ใช้ก็ไม่ต้องผ่าถ้าใช้สูบน้ำก็ไม่ต้องผ่า เพราะผ่าไปก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเพิ่มขึ้น แต่ถ้าใช้ชาร์จแบตปั๊บควรจะผ่า คราวนี้พอผ่าตัดแผงเนี่ยพวกพี่จะรู้เซลล์ได้ไงว่าผ่าตัดยังไงเดี๋ยวผมให้พวกพี่นะผ่าแผงกัน ผ่าแผงให้ดูกันงัดไดโอดยังไงทำยังไงแล้วดูวงจรอะตอมิกเอาไว้วงจรอะตอมิกก็คือการแยกชาร์จ คำว่าอะตอมิกเนี่ยมันมาจากบรรลัยการช่างเสื้อที่พวกคุณใส่เนี่ยแหละก็มาจากทีมงานของพวกผมเนี่ยแหละ หาวิธีในการชาร์จแบตให้เร็วขึ้น คราวนี้ก็ไปศึกษาถึงอนุกรมแล้วก็ขนาน ขนานเนี่ยหาแอมป์ได้เยอะแต่ก็ใช้ออกเยอะอนุกรมเนี่ยหาแอมป์ได้น้อยแต่ใช้ออกน้อยผมก็เลยจับ2อันเนี้ยมาฟิวชั่นกัน กลายเป็นว่าหาแอมป์ได้เยอะแล้วใช้ออกน้อย จึงเป็นอะตอมิกดังนั้นการผ่าตัด แผงที่ดีที่สุดคือการใช้ไฟอยู่ที่ 24 โวลต์ ไม่ใช่ผ่าตัดแล้วใช้ 12 โวลต์อันนั้นคือสะดวก สะดวกเฉยๆ มีแบตลูกเดียวใช้งานได้ แต่ถ้าอยากได้ประสิทธิภาพสูงสุด ดีสุดต้องใช้แบต2ลูกเป็นแรงดัน 24 โวลต์ อย่างแค่บ้านพี่ตุ๋มที่เราไปดูในแผงผ่าตัดใช่ไหมแล้วเขาชาร์จลงแบตลูกเดียวใช่ป่ะยังพอเลย กับตู้เย็น ใช่ไหม กับตู้เย็นยังพอเลยอ่ะ แล้วทำไมเราใช้เป็น atomic มันก็ต้องดีขึ้นกว่าเดิม เพียงแต่ว่าให้ศึกษาวงจร atomic ตรงนี้แล้วเอาไปทำเองที่บ้าน บ้านหนึ่งหลังเนี่ยนะผมทำนายได้เลยว่าถ้าใช้ DC ขอ4แผง พอ4แผงนี้มีอะไรบ้าง4แผงนี้คือ1ตู้เย็นเลยเอาไปเลย1แผง
ต้องให้เวลา
ชาร์จตรง ชาร์จตรงนะตู้เย็นเอาไปเลย1แผงหลอดไฟเอาไป1แผงทีวีไป1แผงหม้อข้าวไป1แผง
เนี่ยที่มันเปิดทาง
มีแค่นั้นใช้แค่4แผง
ตัวเขา
แล้ว4แผงเนี้ยนะ
ละคร
4แผงนี้นะถ้าจะใช้สูบน้ำก็ได้อีก
ต้นไม้เนี่ย
สับไปสับมาได้อีก
เชียงเขา
แต่ผมไม่เขียนวงจรให้ดูหรอกเพราะเขียนไปพวกพี่ก็ยังจำไม่ได้มันไกลเกินไปกว่าที่เรียกมาเจอกันตอนนี้ แต่ให้จำไว้ว่า4แผงเนี่ยอยู่ได้ ดำรงชีวิตอยู่ได้ แบบที่พวกสวนป่านาบุญอยากเป็น อะไรดังนั้นก็ คิดจะเล่น DC ดีกว่าเล่น AC ถ้าคิดจะเล่นโซล่าไฟมันเป็น DC ก็ใช้อุปกรณ์ที่เป็น DC แล้วมันจะประหยัดพลังงาน ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรมันเนื้อมันเป็นยังไงก็ใช้อย่างนั้น